สงกรานต์ ควงมายด์ ณภศศิ ร่วมทริปบุญคำชะโนด พาตะลุยกินแซ่บ หลังจากเปิดตัวออกสื่อก็ไม่หยุดแจกความหวานสำหรับคู่รักป้ายแดงอย่างสงกรานต์ เตชะณรงค์และมายด์ ณภศศิ ล่าสุดไฮโซหนุ่มทำคลิปแพ็คกระเป๋าไปไหว้พระอิ่มบุญที่คำชะโนดจังหวัดอุดรธานี เพื่อขอพรองค์พญานาคให้ธุรกิจ ชาลดบวม ประสบความสำเร็จ ระบุข้อความผ่านไอจีว่า เต็มกราฟ เตรียมพบกับงานเปิดตัวชาลดบวมที่พวกเราตั้งใจประดิษฐ์อย่างเต็มที่ครับ คืนกำไรให้ลูกค้า 8 ล้านบาท แจกหนักแจกจริงไม่ต้องลุ้น เจอกันในไลฟ์วันที่ 15 มีนาคม 2567 เวลา 20 นาฬิกา ฝากเพื่อนๆช่วยแชร์ช่วยบอกต่อแล้วเข้ามาสนุกด้วยกันนะครับ งานนี้สงกรานต์อาสาเป็นตากล้องส่วนตัว ไม่ลืมถ่ายทุกอิริยาบถพร้อมพากย์เสียงบรรยายความน่ารักของหวานใจขณะไปเที่ยวพักผ่อน ก่อนพาสาวมายไปกินส้มตำขนมเค้กและชมทุ่งดอกไม้ อวดโมเมนต์หวานแหววฉบับคู่รักข้าวใหม่ปลามันท่ามกลางแฟนคลับพากันอิจฉาความคลั่งรักหนักมากของทั้งคู่ รวมถึงชื่นชมในความเป็นธรรมชาติของสงกรานต์และมายด์เนื่องจากไม่ค่อยมีใครได้เห็นมุมน่ารักกุ๊กกิ๊กของไฮโซหนุ่มมากนัก อาทิ เหมาะสมมาก ดูแล้วคุณสงกรานต์มีความสุข เสียงพากย์พีคๆวันหลังขอดูเบื้องหลังการพากย์ด้วยนะจ๊ะ พูดเก่งขึ้นทุกคลิปเลย คลิปนี้สนุกมากค่ะ ให้100 เต็ม 100ไปเลยค่ะ น่าจะทำช่อง YouTube คู่กับน้องหมวย พากันเที่ยว พากันกินในสไตล์น้องหมวยกับคุณสงกรานต์ไปเลย จะรอติดตามนะคะ ชอบการพากย์เล่าเรื่องของคุณสงกรานต์ค่ะ แบบเรียบๆแต่แอบตลกดีค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก thetiger.com ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ